20 พฤศจิกา คุณสุริเอา EM น้ำชีวภาพ มาหย่อน น้ำลดลงไป ประมาณคืบหนึ่ง แต่น้ำเหม็นมาก เก้าอี้นวดคุณตาคงรอดแน่ๆ ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่มันเน่าไปแล้ว ตู้ก็เน่า ไม่เป็นไร เรามาทำความสะอาดได้ โซฟาตัวนี้ก็คงต้อง bye bye ห้องนั้นไม่เข้าไปแล้วกลัว สุริฮัลโหล หยอดให้ทั่วทั่ว
เหม็นมาก
เหม็นมากจริงๆ confirm เอามิลกี้มาด้วย มิลกี้ก็ร้องอยู่ข้างนอก นี่คือตู้เหล็ก คิดว่าคงยังใช้ได้ ตู้เย็นเล็กปลอดภัย ตู้เย็นใหญ่ก็รอด สภาพที่พักบันได คริคริ นี่คือส่วนหนึ่ง เป็นเหตุผลที่ไม่สามารถขนอะไรขึ้นไปข้างบนได้แล้ว พื้นก็ลื่นมาก ต้องเดินอย่างระวังเป็นที่สุด คิดว่าโซฟาอันนี้ก็คงต้องทิ้ง เสียดายนุไม่เป็นไร หาใหม่ เอาเป็นพลาสติก ลอยน้ำ โต๊ะนี้ก็เดี๋ยวหาโต๊ะพลาสติก ตู้นี้พลาสติกอยู่แล้ว ต้นไม้หลายต้นตาย แต่ต้นใหญ่ๆเนี่ย มันคงยังไม่รีบตาย ต้นลำดวนคุณแม่ มิวกี้ กล้าออกมาจากตะกร้าเหรอลูก ระวังจระเข้มาเอาไปนะ จะเห็นขอบชัดเจนว่าน้ำมันลงไปประมาณคืบกว่าๆ แล้วก็ซากต้นไม้ที่ตาย ดูพื้นที่ลื่นมากๆ นี่คือรอยที่เราเดิน ขอบผนังที่มันลดลงไป ลดลงไปกว่าระดับปูนที่ทำเอาไว้ แต่น้ำข้างในกับข้างนอกก็เท่ากัน ต้นไม้ของคุณแม่ที่ตาย มะม่วงยังอยู่ ลำดวนยังอยู่ ต้นปาล์มตั้งแต่สร้างบ้านใหม่ๆยังอยู่ จิกเศรษฐีไม่อยากเดินไปอ่ะ
พอแล้ว
กลัว
ไปมุก
แค่นี้ก่อนนะ ถังลอยน้ำ ปลอดภัยดีนะ บ๊ายบาย